มีรายการชกกับก้าวหน้าภาคสองวันที่ห้าตุลาคมนี้เป็นไงบ้างครับความพร้อมไฟนี้
ก็เต็มที่ครับก็สำหรับไฟนี้ครับก็เก็บตัวมานานครับ
กี่วันกี่เดือนครับซ้อมไฟนี้
ก็ตั้งแต่ชกกับเพชรดำแล้วก็เข้าค่ายเลยแล้วก็ตอนแรกจะมีรายการกับพี่เสกสรรครับแล้วไม่ได้ชกผมก็กลับบ้านไปอาทิตย์นึงแล้วขึ้นมาทำร่างกายต่อเนื่อง
ไฟที่แล้วก็เราแพ้มาไฟนี้ไฟที่สองชกกันร้อยสามสิบห้าปอนด์เราคิดว่าเกมการชกใน ในครั้งนี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็ต้องต้องสูสีนะต้องสนุกเพราะครั้งที่แล้วผมไปแพ้เหลี่ยมนิดหน่อย
อืม
ใช่เขาได้อาศัยลูกหลักเหลี่ยมนะครับสวยงามกว่านะครับแต่ไฟนี้ผมแก้ทางไปดีครับ
ครับ ก็น่าเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือแข้งซ้ายเนียนมากไฟที่แล้วเนี่ยเเราเป็นมวยสไตล์เดินสไตล์บู๊อยู่แล้วซึ่งสไตล์แบบของเราชกเนี่ยมันมันเป็นสไตล์ที่เข้าทางก้าวหน้าเรามีการเตรียมตัวแล้วก็ปรับแผนไว้ไงบ้าง
ก็ต้องปรับอีกสไตล์นะครับก็ต้องมีรุกมีรับบ้างนะครับต้องเลือกให้พี่เขาได้เดินหาเราบ้างนะครับต้องต้อนให้เขาได้เราไม่เดินมั่วครับไม่เบิไม่เดินเหมือนไฟที่แล้วครับ
อืม อืมแสดงว่าแผนการชกครั้งนี้เนี่ยต่างจากครั้งก่อนแน่นอน
เร้าใจแน่นอนครับ
และความมันความเดือดบนเวทีล่ะถ้ารถถังไม่เดินบี้แฟนมวยก็อาจจะมองเฮ้ยเกมมันไม่สนุกตรงนี้เป็นไง
มันก็ มันก็ต้องรอดูบนเวทีครับเพราะไม่ใช่ว่าผมจะไม่เดินผมก็ต้องเดินเปิดเกมแล้วแต่เดินในแบบอีกสไตล์หนึ่งใช่
อ่า ก็คือไม่ได้เดินมั่วๆเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ก็เราต้องท้าทายเขาได้บวกกับเรา
ครั้งครั้งที่แล้วเดินมั่วไหม
ผมมั่วมากครับ
เดินมั่วใช่ไหม
คือพอลูกพี่สั่งว่าเฮ้ยเอาให้สนุกหน่อยใช่แล้วก็อยากให้วันนั้นเป็นศึกลูกพี่ด้วยอะไรเงี้ยใช่คนก็รอดูนะครับ
อืม ครับพูดถึงความมั่นใจหน่อยไฟนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เต็มที่ครับก็หน้าที่ของนักมวยครับก็เหมือนพี่เขาไม่มีรายการด้วยนะครับก็ได้ชกกับผมก็เป็นหาคู่ยากนะแกหาคู่ยากได้ได้มีผมได้ชกเนี่ยผมก็เต็มเต็มใจครับเพื่อที่เขาได้มีค่าตัวได้เลี้ยงครอบครัวเขาด้วยครับ
อืม ครับผมสุดท้ายรถถังฝากอะไรแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยทั้งสองคนครับสนุกแน่นอนครับห้ามพลาดเลยทีเดียววันที่ห้านี้ครับ
ผมขอบคุณมากครับ